ส่วนข่าวนี้ไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ MONO29 WORLDTRIP สองพันยี่สิบสาม ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการเดินทางสุดประทับใจที่ MONO29 ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด จะพาคุณบินลัดฟ้าตามรอยหนังดีและซีรีส์ดังระดับโลก กับกิจกรรม MONO29 WORLDTRIP สองพันยี่สิบสาม Asian Movies and Series Destinations ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศสุดพิเศษที่ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศสุดพิเศษ ตามแบบฉบับหนังดีซีรีส์ดังถึง สี่ ทริป สี่ ประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้และไต้หวัน ไปกันแบบฟรีๆ ประเทศละ สาม รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง รวมมูลค่ากว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เพียงติดตามช่อง MONO29 และสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมุมจอ จากนั้นเล่นกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้องครบถ้วน เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดี ที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษในครั้งนี้ ยิ่งร่วมสนุกมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากยิ่งขึ้น ระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายนนี้ จับรางวัลและประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ติดตามกติกาการร่วมสนุกและรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทาง Facebook Fanpage MONO29 และ ดับเบิลยู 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 ดอท MONO29 ดอท คอม ค่ะ